สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวรอบตัว ด่วนอัจฉริยะ วืดยื่นเข้าร้องขอความเป็นธรรม แตงโม ตามหมายนัด เหตุป่วยกระทันหัน อาเจียนรุนแรง ทีมงานหิ้วเข้าโรงพยาบาล ขณะเต้พระราม 7ยังคงพาแม่ร่วมรับเปิดวัตถุพยาน เวลา 8:50 น.วันที่ 30 พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากทีมงานนายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม และในฐานะที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิคดีแตงโม ว่านายอัจฉริยะป่วยกระทันหัน มีอาการปวดท้องพร้อมกับมีอาการอาเจียนรุนแรง และทีมงานกำลังพานายอัจฉริยะไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล พร้อมแจ้งว่าในวันนี้ขอยกเลิกหมายข่าวที่นายอัจฉริยะจะไปยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรม ในฐานะผู้รับมอบอำนาจจากแม่แตงโมจำนวน2สถานที่ ได้แก่ อัยการภาค 1 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และสำนักงานอัยการนนทบุรี อย่างไรก็ตามในเวลา 10 นาฬิกาของวันเดียวกันนี้ที่อาคารรัฐสภานายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลในฐานะที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิคดีแตงโมจะพาคุณแม่พนิดาหรือแม่แตงโมมาร่วมรับและเปิดวัตถุพยานจากกมธ.สามัญสิทธิมนุษยชนของวุฒิสภาเพื่อส่งตรวจ DNA ต่อสถาบันนิติเวช ส่วนทางฟากของทนายเดชากิติวิทยานันท์อดีตทนายความแม่แตงโมได้แจ้งว่าในเวลา 11 นาฬิกาจะเดินทางไปยื่นหนังสือถึงพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผบกป.จากกรณีเมื่อคืนวันที่ 29 พฤษภาคมได้ถูกนายมงคลกิจหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลโทรศัพท์ข่มขู่จะกระทืบหากไม่หยุดวิจารณ์คดีแตงโม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Daily News อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ